ความเก๋าเกมครับผมสุดยอดนกต่อครับผม โอ้ วิธีวิธีเลือกนกของอาจารย์มานัสนี่เลือกยังไงเวลาเราจะขึ้นกรง มีไหมมีดูลักษณะไหม
ก็เสียงดีๆก็เสียงดี ค่ำแล้ว
อืม อายุกรงดีๆทั้งนั้น กี่ปีแล้วครับผมอายุกรงแต่ละตัว
โอ้โหผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันมันทำมาเรื่อยๆว่า
สามปีสองปี อุ้ยสองสามปีกว่าครับผมเป็นน้องแต่ละตัวเอา เอานกเอ่อถ้า นกถ้าแก่ตัวไปมันจะเปลี่ยนเสียงไหมอาจารย์ตอนมา ในป่าอย่างเดียวเลยส่วนมากใช่ไหมฮะในป่าในภูแล้วไม่ใช่ตามบ้านนะ
ภูที่เดียวเลยเข้าลูกหมู่เกาะนั้นแหละห้าตัว
อืม โอ้ได้เยอะนะเนี่ยห้าตัวต่อป่าภูเขา
ก็บอกโอ้โห มันไล่ร้อยไอเนี้ยต่อได้มานก
หลายร้อยตัวแล้ว
อืมโอ้โหว่าอีสิบสามสิบมันต้องพูดถึง
<laughs>
สิบสามสิบกับไอ้นู่นไม่ต้องไม่ต้องกับยี่สิบตัวเลยนู่นนะ
อ่า
ได้มา
สวัสดีครับพี่น้องครับผมพอกันอีกแล้วคือเก่าครับผมกับช่องม่วนไง่กรุ๊บผมบิ๊กม่วนไง่กรุ๊บสวัสดีสุขุสุขคนที่ชื่นชอบ ในนกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับผมวันนี้มีโอกาสผมมา ต่อนกเขาใหญ่ครับผมอยู่ จังหวัดนครปฐมตำ อำเภอเมืองตำบลหนองงูเหลือมครับผมก็เลยมาพ้ออาจารย์ท่านหนึ่งครับผมเพิ่นก็เล่นนกคือกัน ผมก็เลยสอบถามไปสอบถามมาก็เลยสิพากันเขามาเบิ่งชมนกเพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นว่า เพิ่นมีนกอยู่ ยี่สิบกว่าตัว <laughs> ผมก็เลยอยากเขามาขอชมครับผมเพื่อได้ของดีไปเนาะ ผมเดินทางมาจากสมุทรสาครครับผมมาประมาณตีสี่มาฮอดปีหกโมงครับผมตีสี่กว่าๆมาฮอดปีหกโมงใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงกว่านั่งมอไซค์มาครับผมมาผู้เดียวมื้อนี้ มาออกไม้ผู้เดียวมาฝึกซ้อมนกเอาเป็นสิงห์ขนองคือเก่าครับผมมาฝึกซ้อมตอนนี้ผมก็เอาสิงห์ขนองขึ้นไว้ ต้นมะม่วงหน้าบ้านเพิ่นครับผมโอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมพาทุกท่านมาเยี่ยมชมนกนะครับผมข้างแสงอีก อีกหมองนึงว่าง่ายนะครับผมพี่น้อง <coughs> นกนี่เพียบเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรากลับไปเบิ้งกันเลยครับผมพี่น้องไปอยู่ด้านหลังผมนี่แหละนี่แหละครับผมสภาพไม้ก็เจ้าก็ แถวนี้ก็เจ้าก็ปลูกอ้อยปลูก อ่าปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดปลูกมัน นะครับผมอันนี้ก็เป็นอ่า เพิ่นเฮ็ดนี่เป็นหน่อไม้ฝรั่งครับผมนะฮะสำหรับสวนเพิ่นเดี๋ยวเราไปฮู้จักกันกับเพิ่นเลยครับผมไป นี่ครับผมย่างเข้าบ้านก็ เริ่มเห็นแล้วครับผมสามตัวครับย่างเข้าบ้าน เพิ่นถ่ายอยู่ในบ้านครับผม นี่ครับผมเจ้าของบ้านสวัสดีครับสวัสดีครับผมเอ่อพี่ชื่ออะไรนะครับผม
มานัด
เอาอาจารย์มานัทครับผมอาจารย์มานัทอู้เบิ่งนกนะครับผมพี่น้อง อ้าโถ ชมภาพรวมๆก่อนครับผมพี่น้อง โอ้นี่กรงทำเองเลยเหรอฮะ
ทำเองทำเองนั่นแหละ
ใบไม่ใหญ่เนาะใบเล็กดีเนาะพอดีเลยอะผมว่าไม่ต้องเอาใบใหญ่
เออ เออพอดีไม่ต้องไม่ชอบเมื่อก่อนมียายโอ้โหไฟบลบหรือไม่ไม่ไหว
เอาเท่านี้
มันแว่แล้วมันเกะกะมันเต็มไปหมดอันนี้มันโละทิ้งหมดเอาทำแต่เล็กๆทำแต่เล็กนี่ก็นี่ก็ทำเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเป็นซื้อ
อืม อืม อ๋อนี่กำลังทำแต่อุ้ยแต่ใช้เหล็กใช้ใช้เหล็กมันแข็งเกินไปนะเอ้ยมันหนักนะผมว่า
ทำเสร็จเสร็จแล้ว เออมันน่าจะเป็นอลูมิเนียม
อ๋ออันนี้เอานี่เป็นแท่งอลูมิเนียม
เออเป็นแท่งอลูมิเนียม
โอ้งามงามครับผมเอาไว้ใส่นกซ้ำนี่พอดีเป็นนาแกงพัดลม
อืม
หัวนี่ซื้อมาใช่ไหมครับ
ซื้อซื้อจากตลาด
อาอาจารย์มานพใช่ไหมชื่ออะไรนะ
มานับ
มานัท
อืม
<laughs> อาจารย์มานัทครับผมโอ้จำชื่อผิดมานัทมานัทเนาะเบิ่งนกก่อนครับพี่น้องนะข้างเสียงครับผม
นี่ก็ นี่ก็กำลังจะทำใหม่
โอ้จะทำขึ้นอีก
เออจะขึ้น
โอ้เรื่องนี้ใช้หวายแท้ใช่ไหมน่ะ
เออเออไหว้เทต้องไหว้เท
อ๋อ
อืม ซีซีมันก็มีซื้อซีมาแล้วเดี๋ยวก็จะทำ ว่างๆก็ทำเรื่อยไป
อ๋อ นกแต่ละตัวนี่อายุกรงนานหรือยังครับผมพี่พี่พี่มานัทอาจารย์มานัท
นานหัวกงมันก็มาดูของแล้วเก้ากึกแต่มันเปลี่ยนเรื่อย
อ๋อเปลี่ยนตัวเรื่อย
ถ่ายเรื่อยตอนนี้มันนี่ก็ถ่ายออก
อ๋อตัวไหนไม่ดีคือปล่อยเลย
ไปปล่อยมันแกะ ทิ้ง
<laughs> อ๋อโอเคครับผมก็เดี๋ยวก็จะพามาเบิ่งนกอีกเทียหนึ่งป้าถูเดี๋ยวตอนนี้เขาชมนกเบิ่งก่อนเนาะนกตกใจนะ นกตื่นผมครับผมพี่น้อง เออเบิ่งนะ เป็นนกป่าร้อยนะครับผมใช่ไหมฮะเป็นนกป่าร้อยใช่ไหม
นกป่าป่า
เออ
ป่าแต่ตำบ้าน
นกป่าแถวตามบ้านเนี่ยครับผมแถวตำบลหนองงูเหลือมเนาะ โอ้ยตัวนี้คอเอียงอ่ะมันส่องดาวหรือเปล่า
เออเออเอออย่างนั้นแหละ
หรือเอียงมาตั้งแต่
มันเนียนกไอ้นี่ป้านี่ป้าเท
ในป่าเลย โอ้ป่าแท้เอ๊ะมันคอเอียงเหรอตัวเนี้ยเออว่ะ
เออป้าเท
แปลกมากเลยเนาะมันสู้นกหรือยังครับเนี่ย
โอ้โหขึ้นยาก
ขึ้นยาก
ไม่ค่อยขึ้น
อืม
เนี่ยซื้อซื้อมาก็ไม่ต้องต้องปีหรือยังไม่โอ้โหมาขึ้นยังไม่ปั้นค่อยปั้นในฝั่ง
เออ
ซื้อก็ไม่ทีเนอะ
อ๋อซื้อเข้ามาใช่ไหมฮะตัวนั้นตัวคอเอียงทำไมต้องถึงซื้อมาชอบเลยคอเอียง
เออซื้อเข้ามา ชอบไม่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 ก็เอียงมัน มันเห็นคามตูดมันดีกันแล้ว
อ๋อมีคำ
คามตูดดำดำเออคามตูดมันดำดีก็เลยซื้อพอซื้อก็มาคาม
อืมแล้วมันมีคารมไหมฮะ
อืมธรรมดา
เหรอ
ธรรมดา
วิธีเอ่อวิธีเลือกนกของอาจารย์มานัสนี่เลือกยังไงเวลาเราจะขึ้นกรง มีไหมมีดูลักษณะไหม
ก็เสียงดีๆก็เสียงดีๆดูเสียงดีๆดูมึก
อันหนึ่งเสียง หมึก หมึกนี่คือตรงไหน
โคโคท่อนมามึกห้าง
อ๋อโคนปีกโคนปีกโคนหาง
คนหางคนหาง ท่อนห้างดูเออ
ถอนมา ถ้าขาวหรือดำ
ดำ
ต้องดำ
ต้องเรียกดำดำต้องมีต้องมีดำดำ
อ๋อดำดำหรือเทาๆหน่อยอย่างนี้ใช้ได้ไหม
เอาก็พอได้แต่ถ้าตีให้ดีให้ต้องดำ
อ๋อถ้าดำแล้วมันเป็นยังไงฮะ
มันเขาว่ามันมันมีมันมีเฉลย
อ๋อเป็นนกหมาน
เฉลยเพราะเฉลยดีเฉลยดีเก่ง
เฉลยดีเลี้ยงขึ้นง่ายด้วยไหม
มันก็ง่ายอ่ะ
แล้วก็แล้วแต่ตัวอีกแล้วเนาะ
เออก็แล้วแต่ตัวอีกเลยเออ
อ๋อ ม
ไปที่เราเล่นอยู่นะไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้ก็ เนี่ยหมึกดำ
โอ้ตัวนั้นหมาน
เออ
เป็นต่อแล้ว
เป็นแล้วก็เรียกทุกวันก็มันเล่นอยู่ทีก็ไปทีก็ต้องซ้ำ
อ๋อ โอ้ไปทีสองสามนะครับโอ้ย
เออบางทีก็ต้องซ้ำบางทีก็ตัวหนึ่งแล้วแล้วแต่นกอีกแล้วมันก็แล้วแต่นกอีก
อืมเออ
เออ
ตอนตอนตอนนี้ผมมายังบ่ทันได้จักตัวอยู่ครับผมผมเล่นซี่หาใหม่บางในเพิ่นออกเทื่อละหนึ่ง เทื่อหนึ่งได้สองได้สาม
ก็เนี่ยนะ ก็เรื่องในกรงก็มันทั้งนั้นเลย
อ๋อ
ที่ต่อได้หกเจ็ดตัวแล้วนะไปที
มามาผมขอดูหน้าตานกต่อของพี่หน่อยครับผม อาจารย์มานัดนะครับผม นี่นะฮะ
อ่าตอนนั้นแหละ
โอ้เชื่องครับผมกับว่าเปรียวครับขนาด
ไม่เปลี่ยน
ขนาดว่าหน้าแปลกนะ
อ่า
บักสิงขน้องผมเข้าใกล้ว่าได้นะ พวดพวดนะครับผม
เอาเอาเอาไปแรกก็ได้สองตัวเลย
แน่ เอาต้องค่อยๆเขาครับผม
เนี่ยเล่นอยู่ประจำกันเนี่ยแหละ
เออ ตัวนี้นะฮะมีชื่อไหมชื่ออะไร
ไม่มีไม่มีกัน <laughs> ธรรมดาก็ไม่มี
อ๋อ เอาตัวนี้ทำไมเอาไม้ขัดมันไว้อะ
มันคุยข้าว
อ๋อมันชอบเขี่ยข้าว
เกี่ยว
เออ นกทำไมมันชอบเขี่ยข้าวนกผมก็เหมือนกันเรามีวิธีใช่ไหม
มัน มันมันมันไม่กินบางทีมันไม่ชอบกินมันก็เคลียร์ทิ้งเราก็ไม้เนี่ย ยัดลงมาเล้ย
โอ นี่นี่นี่ครับผมนี่อีกวิธีหนึ่งครับผมสำหรับการ
เอาไม้เคลียร์มาเออ
นกที่เคี่ยเขาชอบเคี่ยเขาบางตัวชอบเคี่ยนะครับผม
เออ
อาหารเต็มกองเอเล่แต่แต่ว่าก็ชอบเขี่ยใช่ไหมฮะ
เออ เคลียร์ทิ้งวิททิ้ง
เออนี่ครับผมเอาไม้เอาเอาเอาไม้คัดไว้เลยนี่ให้มัน
ไม้ขัดไว้
ให้มันเหลือช่องเล็กพูดง่าย
มันก็วิทไม่ได้มันก็ตะบัดหัวไม่ได้
เออมันก็สะบัดหัวไม่ได้โอ
เออก็คุย้ไม่ได้
ผมจะได้ทำเหมือนกันครับผมอื
<laughs>
ม คือเราเอาไม้ขัดใส่กระปุกอาหารไว้เลย
เออขัดเอาไว้
อันนี้มีให้ดินให้อะไรไหม
ไม่มีไม่มีไม่พวกนี้ไม่ใช่นกต่อถ้านกต่อก็จะมีลูกหญ้าให้มันกินหน่อยหนึ่งเม็ดหญ้าเม็ดอะไรกินถ้า
อ๋อ
ถ้านกธรรมดาก็จะไม่ได้กินนอกจากเป็นนกต่อนกอะไรแล้ว
อ๋อก็คือต้องเป็นเป็นนกต่อก่อนถึงจะได้กินดี
เออโอ้โห มันเลี้ยงไว้หรือมัน
จะหลายตัวเนาะ
โอ้มันไล่ตัว
กี่ตัวเดี๋ยวผมขออนุญาตนับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก สิบห้านับเบิ้งพี่น้องครับผม หกแล้วเด้อ เจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าหน้าบ้านอีกสามเป็น อ่ายี่สิบสอง อยู่พุ่น
อืม
ขันโยนอยู่พุ่น
อืม อืม
นั่น
อืม
นั่น
อืม
เห็นไหมครับ ยี่สิบสามตัวครับผมทั้งหมด โอ้ถือว่าเยอะนะเนี่ยฮะ แล้วออกต่อทีก็ออกแถวบ้านนี่แหละครับ
ทีก็ไปไกล
มีแบ่งไหมมีแบ่งมีแบ่ง เอฟ ซี F อะไรไหมมีแบ่งไหม
ไม่มี เลี้ยงเลี้ยงเนี่ยเสร็จ
คือถ้าอยากได้มาดูเองอย่างนี้เหรอฮะ
ดูเองอยากได้ดูเองฟังเพลงเอง
อ่าผมให้ฝากเบอร์
ไม่มีผมเล่นไม่เป็นโทรศัพท์ก็จำไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
<laughs> เอ้ ยเผื่อมีคนโทรมาถามเผื่อคนเขาอยู่ใกล้มงนี้นะครับผมพี่น้อง มองนี่อยู่เอ่อ
ทุ่งฟางกับเพลงแสน
อะ
ทุ่งฟางกับเพลงแสน
ทุ่ง
ทุ่งฝางกำแพงแสน
ทุ่ ทุ่งขวางกำแพงแสนอ้าวไม่ใช่ตำบล
ก็นู่น
หนองงูเหลือมเหรอ
นู่น ไม่ใช่ใช่ทุ่งฟางมีทุ่งฟางกำแพงแสน
อ๋อตรงอ๋อตรงนี้เป็นเขตของทุ่งขวาง
กำแพงแสน
กำแพงแสน
เออไอ้นู่นทางนู้นนุ่งเรื่อง
อ๋อมันแค่ครึ่งเดียวกันนิดเดียวเองอ๋อเอาพี่น้องครับผมอยู่ทุ่งสวงทุ่งขวาง
อืมอืม กำแพงแสน
กำแพงแสนนครปฐมใช่ไหมฮะ
อืมอ่า
นะครับโอ้ที่บอกพี่กัดได้ยังไงเนาะเพิ่นบ่มีเบอร์โทรมาเพิ่นบ่ใครเล่นโทรศัพท์
อ่าฮะ ไม่เล่นไม่เล่นโทรศัพท์ไม่พก
มีแต่ผมแล้วนี่สิมาล่ำผู้เดียวเบิดนะครับผมของดีกองข้างแสงนี่แหละครับผมคนคนชอบเนาะเอ้า มาดูเรื่องการเลือกนกอีกทีหนึ่งหมึก
มึก
หมึกโคนปีกแล้วอะไรอีกครับอาจารย์
คนคนห้างคนห้างมันแล้วก็ดู
อ่าโคนหางโคนหาง
ก็ดูคามตูด
คามตูดต้องเป็นยังไง
มันคามตูดต้องเยอะๆดำคำๆดำๆเยอะเงี้ย
ให้มันลงมาจุดตูด
กับติดเออกับติดตูดกับชนกันนั่นน่ะนั่นแหละเออนั่นแหละ
อืมเขาว่ามันจะเป็นอะไรอย่างนั้นครับ
เก่ง
เก่งเป็นเป็นนกเก่งแล้วก็เก็บเฉลยดี
เฉลยดี เออเป็นเฉลยดีไม่ค่อยนั้นไปโต้ออกโต้ไม่ค่อยพลาดไม่ค่อยอะไรแบบนั้นนะ
อ๋อ แล้ว
เก่ง
อย่างอื่นนะครับผมอย่างอื่น
มันก็ไม่มีอะไรนี่ก็มี
ลายลายลายดูไหม
ไม่ดูไม่ดูลายไม่ดู
ไม่ดูลายเนาะ
ไม่ดู
ไม่เกี่ยวเนาะ
ไม่เกี่ยวดูดูอย่างเดียวมึกกับโค
เออ
ตูดอย่างเดียว
สองอย่างแค่นี้
เออแล้วก็ดูมีลูกเล่นไหมอย่างนั้นนะ
อ๋อแล้วก็ฟังเสียงคารมแค่นั้นเลยแข้งขาดูไหม
เออมีอะไร ไม่ไม่
ลักษณะนกทรงสวยไม่เอา
ไม่ดูไม่ดูให้เสี่ยงเดียวเสี่ยงก็ดูมึกดู
เสียงแล้วก็หมึกแล้วก็คาม
มึก คาม
สามอย่างแค่นี้พอเลย
เออ
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ดูมากดูเสี่ยงอย่างเดียว
อ๋อใช่ใช่
อืม
อันดับแรกก็ต้องดูเสียงก่อนเนาะ
อืมเสี่ยงดีไม่ดี
นกหลายครับผมพี่น้องนะ หน้าบ้านกับคันโยนเต็มอยู่ นกต่อมีกี่ตัวครับตัวนี้
มีตัวเดียวตัวนี้ไอ้นี้ปลดเกษียณแล้ว
ต่อใหญ่นะนะต่อใหญ่ตัวเดียวตอนนี้
อืม
ที่เหลือก็
หัดกำลังเริ่มหัดล่างบ้านตัวหนึ่ง
อ๋อกำลังเริ่มโอ้อันนี้
อันนี้นกเก้านก
นกเก่า
เก่ง
ขอขอขอลองดูได้ไหมครับผม กับไอ้นกต่อตัวนั้นลองเอามาจดกันเนี่ยมันจะสู้ไหม
สู้ปอน
ป้าโถก้อยเพชรครับผมพี่น้องตัวนี้
นกไม่เคยจด นกไม่เคยจดกันเลยมีแต่อันเนี้ยอันเนี้ยมันจะเอา
เอาเอาเอา เอามาวางข้างล่างก็ได้ครับพี่มันจะได้ไม่เก็บ ผมจะได้ ว้าว ว้าว อ่า
ไอ้นนมีลูกเล่นมีเรียกมีคู่
อ๋อเรียกคำคูคำเลยซ้ายมือนั่นนะ
อืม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 มีเรียกมีเรียกมีคู่เยอะด้วยไม่ใช่ว่าน้อยเออมีเออมีคารม
คารมนะป่าร้อย ว้าวสุดยอดครับผม
เออมีคารมไอ้นน
อืม
อืม
อือ หุ่นเพื่อนนั่นก็เอาครับผม
อืมอืมนกเก้า
โอ้แสดงว่าโซนโซนข้างหน้านี้พวกนี้
เก่งนกนั้นเริ่มหัดได้แล้วนกค้ำแล้ว
อืม อายุกงดีๆทั้งนั้น กี่ปีแล้วครับผมอายุกรงแต่ละตัว
โอ้โหผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันมันทำมาเรื่อยๆว่า
สามปีสองปี อุ้ยสองสามปีกว่าครับผมเป็นน้องแต่ละตัวเอา
อืม อันนี้ไม่ตกกับไปไปสิบกว่าเลยตรงตัวตัวนี้เปิดกระเซียนมันนะ
นี่นะ
เออ
ไอตัวนี้สิบกว่าปีแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะมาเดี๋ยวเรามามาชมข้างล่างครับผมจะได้ไม่ปวดแขน
อืม อันนี้นกนานแล้วซื้อมาไม่เป็นสิบ
พี่เอาลงมาได้ไหม อ่าเดี๋ยวเอามาชมข้างล่างครับผมยังไม่ปวดแขน นี่นะครับ อันนี้นกต่อเกาเกมของเพื่อนนะครับผมพี่น้อง
อืม
ขวามือนี่ใช่ไหมฮะสิบกว่าปีแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออ เออเออตัวเนี้ยนาน
เอ๊ะนกเนี่ยมันมีอายุขัยกี่ปีครับผมอาจารย์
ไม่รู้สิก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้
เคยเลี้ยงมานานหรือยัง
มันก็เพิ่งเล่นได้ได้ไม่นานอ่ะสิบกว่าปีนี่ก็ยังไม่รู้มันมันหมดอายุไข่อะไรก็ยังไม่เห็นหมดสักทีไม่
โอ้ยังไม่เห็นตัวตายสักที
ไม่ไม่เคยไม่เคย
ไอ้ตัวนี้มาอยู่กับอาจารย์
นานเริ่มแรกเลย
เริ่มแรกเลย
เริ่มเล่นเลย
เริ่มเล่นเลยสิบกว่าปีที่แล้วว้าวสุดยอดเลย อืม ตอนนี้มาเบิ้งนะครับผมตัวนี้ก้อยเกือบเป็นก้อยเพชรนะครับนี่
มันรุดหมดแล้วมันม้วนเป็นห้อยสั้งเลยล่ะ
เหรอเออมันแก่แล้วเนาะ
เออ เออนกมันอายุเยอะ
ก้อยขาวหรือเปล่าเนี่ยขาวเปล่า
ไม่รู้ดิไม่ข้าวมั้ง
มัน อ๋ออ๋อมันเหยียบขี้มัน
บางทีมันก็มีด่างให้ปีกด่างให้เส้นหนึ่งนะ
เอ้ามันออกมาด่างเหรอ
เออบางทีปีกมันจะด่างเส้นหนึ่งเนี่ยออกมา
นี่นี่ไงนกมงคลครับผม
อยู่อยู่มันก็รุด
เขาตำล่าอีกครับผมแต่ละตัวบดิ้นนะครับผมขนาดผมหนาแปลกนะต่อนกอายุดีแล้ว
<laughs> นกมันอายุดีมันเคยเห็นคนเนี่ยแหละมันก็ไม่ค่อยนั้น
อืม ก้อยบักเงาเลยครับผมพี่น้องผมจิพยายามทายก้อย
รุดไปหมดตอนนั้นม้วนเป็นห้อยสั้งเลยบอกว่าโอ้โห
โอ้โห
นกมันนานเลยเลยไม่ไหวต้องหยุดเลิก
ดีแต่บ่ก้อยบ่ซี่ขึ้นฟ้านะถ้าก้อยซี่ขึ้นฟ้านะ
อ๋อ
<laughs> ก้อยซี่ขึ้นฟ้านี่มันมีตำราไหมฮะ
ไม่รู้สิไม่เคย
ไม่รู้เนาะอ๋อ
เออไม่ค่อยรู้
เพียบเลยครับผมพี่น้องมึงเนี่ย เอาเอาลงมาข้างล่างไม่เอากัน
ไม่เอา
จะตกใจผมหรือเปล่า ตัวนี้มีชื่อไหม
ไม่มีไม่มีเนี่ยนี่ไอ้เผาตัวนี้ไอ้เผา
อ๋อไอไอตัวก้อยยาวเนี่ยไอ
เออไอ้เผา
ไอพร้าว
อืม นกนกป้าซื้อเข้ามาอีกเหมือนกันซื้อเข้ามาเริ่มแรกเริ่มเล่นเลย
อ๋อ เออ
ซื้อเข้ามา
เก็บเฉลยกี่ร้อยตัวแล้วครับเนี่ย
บอกไม่ถูกเล่น
ก็เกือบสิบปีแล้วเนาะเป็นสิบปีแล้วน่ะ
โอ้
ก็น่าจะ
หยุดเพิ่งหยุดได้ต้องปีนะหยุดได้ต้อง
อ๋อเพิ่งเพิ่งหยุดพักเขาสองปีเขาแก่แล้วแล้วเขาเสียงแหบเลยฮะแก่แล้ว
เรียกไม่ไหวเที่ยงมันหมดแล้ว
เหรอ เอานกเอ่อถ้า นกถ้าแก่ตัวไปมันจะเปลี่ยนเสียงไหมอาจารย์
มันก็ไม่เปลี่ยนอะแต่ว่ามันไปไปต่อไปอะไรมันจะมันจะคู่ไม่ไหวมันไม่ไหวแบบเนี้ยนกมันคู่แล้วมันจะเอาคู่ไปรวมดีคู่
อ๋อครูครูอย่างนี้ไปเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่มีอะไรอ๋อบางทีก็ไม่มีเสียงเลยแหละลำคออะเพราะว่านกมันงดนานแล้ว
อ๋อ
อายุมันเยอะแล้ว
ก็แสดงว่าเราก็ต้องเล่นนกใหม่ๆเนาะ
อืมต้องเล็กใหม่
มันเสียงมันจะแน่นๆอยู่ใช่ไหม
ๆอืมเสียงมันจะแน่น
อืมแต่ว่าถามว่าเล่นไหมมันก็เล่นใช่ไหม
ๆเล่นมันก็บ้านมันก็คู่ก็คู่อะไรอยู่เนี้ยนะ
อืม
แต่ว่าเราต้องไปป่าไปต่อมันตกซ่านมันนะเสียงมันไม่ค่อยมีจริงเสียงมันแหบไปเลยมันนั้นนะ
อืมเราเราก็กลัวมันเหนื่อยเนาะ
เออ
ก็เลยพัก
เออพักมัน
เอาเอาแล้วครับผมพี่น้อง ความเก๋าเกมครับผมสุดยอดนกต่อครับผม โอ้
ถ้าอกถ้าอกแฟนอกอะไรนะถ้าเรียกเนี่ยนะมีเรียกมีเรียกมีคู่มีเรียกมีคู่
แล้วผมขอผมขอฟังตัวนี้หน่อยดิมันแฝนต้นมะม่วงมันจะขันไหม เนี่ยต้นมะม่วง มีเรียกมีครูเลยเหรอคารมเลยเหรอตัวเนี้ย
อืมอืมอืมในนี้มีคารมมีนกมีคารม
ว้าวคารมปลาครับพี่น้องรอฟังว่าสิคักซ้ำใดคารมปลา เรียก เรียกคำโอ้นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเพิ่น นี่นี่เพิ่นเฮ็ดแล้วครับผมนี่ ซื้อพี่ข้าวครับผมนกนกต่อคู่ใจเพิ่นปลดเกษียณแล้วตอนนี้ อันนี้วางดินได้เลยมั้งเนี่ย วางดินขันไหม เนี่ยถ้าทำอย่างเงี้ยวางดินขันเลยนะเนี่ยผมว่า
ขั้น
ขนาดวางอยู่กรงก็ยังขันแสดงว่า
เออ
อืมเอาเอาเราเอามาเล่นเอาเล่นกับมือเล่นอะไรได้ไหม
ไม่เคยไม่เคยเล่นเลย
อ๋อไม่เคยเล่นกับเขาเนาะ
ไม่เคยไม่เคยเล่นนก
อ
แฟนืเขาแฟนนั้นเลยไม่เคยเล่นไม่เคยจดไม่เคยจดกันเลยนกแล้วก็เลี้ยงมา
ม คุณครับผมพี่น้องผมเล่งอยู่ครับผม ลิ้วลิ้วตันครับผมตัวนั้น ลิ้วตันปลาครับ หืม
น่ะ
หืม
นี่มีลูกเล่นอยู่สองตัว
ครูอ่างอะนะ
เออเออกูว่ามีสองตัวข้างหลังบ้าน
อ่างอ่างหมดเลย
อ้างอ้ามก็อ้างไม่ตลอดนะนะ
อ๋อไม่อ๋อไม่ทุกคำแต่ว่าอ่างเยอะมากสี่ห้าคำได้ไหม
คนใหม่ ได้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 
โอ้
สิบดวง อ่า
เสียดายไอ้ไอ้พี่พี่มีเบอร์โทรไหมอาจารย์
นี่แต่ที่มีอ่ะมันจำไม่ได้
แต่ว่าจะส่งไม่ได้ส่ง
เออไม่ได้ส่งนี้ธรรมดา
อ้าวเอาอีกแล้วครับผมเสียดายนกของดี เฮ็ดกันแล้วครับผมเฮ็ดกันแล้วคุณ
อืม
นกต่อก็คือนกต่อเนาะ
อืมนกทองมันคือนกต่อสัญชาติมันก็ต้องเอาอะ
อืมมันเคยอ่ะ
อืม น่ะน่ะ
ว้า
น่ะ น่ะ
ว้า
น่ะ
อืมเรียกคำคู่คำพี่น้องว่านี่
น่ะ เอามาเลยมาถ่ายกันน้อยเอามาถ่ายกันน้อย
มาเบิ่งมาเบิ่งนกปลาเรียกคำคู่คำว่านี่
เออ ต้องเข้าใกล้ต้องเข้าใกล้แปลกหน้าจริงไม่ได้เอา
เดี๋ยวผมตั้งกล้องให้เบิ่งจักเข้าเดี๋ยวผม
อันนั้นมันตีคนแปลกหน้ามันจะมันจะ เออ
มาฟังคารมนกต่อเพิ่นครับผมพี่น้อง
เยอะไอเนี้ย เรียกคำคู่คำอะ
อืม
มีคารม
ถ้าอย่างนกเข้าร่วมอย่างเงี้ยนะมันคงปล่อยเยอะเลยอ่ะอันนี้มันขันเรียกตามทำทำ
เออ เออ มันปล่อยเยอะ อืม
ธรรมดาอยู่ในบ้านเนี่ยนะแต่ถ้าเอาไปต่อนี่
อืม
เนี่ยนกมันจะเสร็จตอนเรียกคำคูคำนี่แหละ
ขยับปีกด้วยนะ
นะกระดิกปีกด้วย
ขยับปีก
ปักธรณีโอ้
ก้มหัวขยับยิกยิก
ย ตีไม่ตีมัน
อืม
เพราะนั้นผมก็จะไม่เสียเวลา
อืมอืมอืม
อยากออกอยากออกป่าแล้วนะเนี่ยดูท่า
ไปก็เอา
อืม ซื้อมาได้ต่อมาอันนี้
โต ไอ้นี่แหละตัวโตมาได้แหละเออตัวนี้แหละตัวโตมาได้
เหรอ โอ้หายากนั่นนกป่าเรียกคำคูคำ
มันมันเข้ามาเข้ามาเข้ามาร่วมกับไอ้เนี้ยแต่มันไม่ยอมโดดไส้มันอยู่ห้ามันก็ร่วมต้นนั่นแหละแต่มันไม่ยอมเข้าไส้
มีมีตัว ตัวตัวตัวที่มีคารมนะนะ
เออเออเนี่ยในที่ทิ้นเดียวกับมันเนี่ยแหละ
คารมจัดเลย
ก็พอๆกันนี่แหละ
อืมแต่แต่ว่าคารมป่าชุดชุดถ้าถ้าเท่านี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ
เออมีเรียก อืม
ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้เจออะ
ไม่เจอน้อยที่ห้ายาก
เออน้อยคารมป่า
อืมไม่ค่อยเจอ
นกป่าที่มีคารมจัดๆจะน้อยอันนี้ก็มีมีเท่านี้เรียกคำคูคำอย่างเงี้ย
อืม เออเออมันเรียกคำคูคำมีมันมีมีมีริ้วให้ฟังนะที
ถือว่า อ๋อมีหลิวด้วยให้ฟังด้วย
มี เออมีริ้วให้ฟังเป็นบางครั้ง
อืม
บอกครบเครื่องลงตัวเนี้ย ครบเครื่องเลยแหละห้าห้าไม่ไม่มีอะไรไหนห้ายะ
แบ่งไหมนกต่อเนี่ยแบ่งไหม
เฮ้ยแบ่งไปได้แบ่งก็ไม่มีนกเล่นนะดิ
<laughs>
<laughs> กำลังหัดดูมีตัวเดียว
แบ่งก็ไม่มีนกเล่นใช่ไหม
ไม่มีนกเล่นแล้ว
นี่ไงเอาเอาเอาพี่เขานี่ไง
โอ้ไม่เล่นไม่ได้แล้ว
พี่เขาพอละ
ไม่ อืมพอหยุดพักนะ
พัก อายุกี่ปีสิบกว่าปีได้นะครับ
โอ้เป็นสิบปีมันเล่น
อ๋อ
จนหยุด มันมันไม่ไม่ไหวเลย ลองไปป้าไปไปเท่าป้าแล้วแล้วห้าตัวนั่น
อืม
เรียกติดเรียกติดพัดปั๊บมันก็เรียก
อ่ามันเก๋าเกมแล้วเนาะ
โอ้พัดปั๊บเรียกเข้ามาคู่มีกับวกวกติด ห้าตัวไปข้างล่างก็
อืม
พอไปข้างล่างไปอีกทีหนึ่งโอ้โหพวกขึ้นไปเล่นกันเทือกเลยทีนี้ได้เป็นตัวสองตัว
อืมคนขึ้นไปเล่นเยอะ
เออคนมันขึ้นไปเล่น
ตอนมา ในป่าอย่างเดียวเลยส่วนมากใช่ไหมฮะในป่าในภูแล้วไม่ใช่ตามบ้านนะ
ภูที่เดียวเลยเข้าลูกเกาะนั้นแหละห้าตัว
อืม โอ้ได้เยอะนะเนี่ยห้าตัวต่อป่าภูเขา
ก็บอกโอ้โห มันไล่ร้อยไอเนี้ยต่อได้มานก
หลายร้อยตัวแล้ว
อืมโอ้โหว่าอีสิบสามสิบมันต้องพูดถึง
<laughs>
สิบสามสิบกับไอ้นู่นไม่ต้องไม่ต้องกับยี่สิบตัวเลยนู่นนะ
อ่า
ได้มา ได้มาดีมั่งไม่ดีมั่งไม่ดีก็
อ่าปล่อย
ให้พม่าพม่ามากินต้องกุ๊กก็นะ
อ่า อ่า
ไม่เอา
สองกุ๊กไม่ชอบ
ไม่เลี้ยง เฮ้ยไม่เลี้ยงเลย
ทำไม
ไม่ชอบ นี่เป็นไงไม่ชอบแกมก็ไม่เอา
กุกแกมแกมสองก็ไม่เอา
เออ เฮ้ยแกมก็ไม่เอา เล่นโดดๆคือเล่นโดดๆเลยกุ๊กก็กุ๊กเดียวไปเลย
อืม ถ้าสามก็เอาสามถ้าตันก็ตัน
ซ้ำเอาเออมีมีซ่องมีซ้ำตัวเนี่ย
อ๋อ
มีซ่องมีซ้ำตัวนี้
อ๋อมีสองมีสามมีเอาเอาไว้อยู่
เออ เออเอาไว้มีซ่องมีซ้ำ
อืม
บอกว่าถ้าไม่มีลูกเล่นไม่มีอะไรไม่มีนุ่นมั่งอะไรมั่งแล้ว เธอเลือกเสียงเล็กก็ไม่เอาเหมือนกันปล่อยถ้ากุ๊กเดียวนะเสียงเล็กนะปล่อย
ไม่ชอบ
เออถ้าสองกุ๊กไม่ได้
ชอบเสียงไหนอาจารย์ชอบเสียงไหน
นกถ้าเป็นนกโต้นะก็ไม่ต้องเสียงมากเสียงก็พอก็มันดี
เสียงกลางๆใช่ไหม
เออก็พออันนี้ก็ยังพอได้
เสียงไหนมันหมัน
ก็ไม่รู้บอกไม่ถูกแล้วแต่นก
แล้วแต่นกอยู่แล้ว
เอออย่าไป
เออจะว่าจะว่าเสียงไหนหมัน
จะไปว่าเสียงนี้มันอย่างนู้นมันไม่ไม่ได้ไม่ได้แล้วแต่นก
ไม่ได้ อ๋อแล้วแต่นกเลย
อืมแล้วแต่นก แล้วก็เป็นที่เฉลยนก ไม่มั่นไม่มั่น
อืม มาเดี๋ยวผมจะปิดคลิป โอเคครับผมพี่น้องตอนนี้ก็
นะไปดู
ชมพ่อคร่าวๆแล้วครับผมก็เห็นว่าหลายจริงครับผมนกแต่ละตัวอายุกงกันตั้งแต่ปีหนึ่งสองปีสามปีหรือมากกว่าสามปีครับผมพี่น้อง
มี
นก
เยอะ
เต็มเลยแต่ว่า จะแบ่งไหมแบ่งแบ่งขอเบอร์ได้ไหม ให้ เอฟ ซี หรือยังไงจะได้ส่งไหมไม่ได้ส่งไม่เป็นอีกละ
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นไม่ไม่เป็น
โอ้ยเสียดายครับผมพี่น้องนกหลายๆนะ
อ๋อไม่เป็นเลยโทรศัพท์ไม่เอาเลย
เอาเอาเป็นว่าตรงนี้พิกัดตรงนี้ที่ไหนนะฮะ
โรงเรียนบ่อน้ำพุ
โรงเรียนบ่อน้ำพุ
อืม
ตำบล
ทุ่งขวาง
ทุ่งขวาง
กำแพงกำแพงแสน
อำเภอกำแพงแสนนครปฐมครับผมพี่น้องเขามาหาเด้อมามาถามหา
โรงเรียนกำแพงแสน
อาจารย์ชื่ออะไรนะ
เอ้ยโรงเรียนบ่อน้ำพุมานัด
อาจารย์มานัทครับผมคนเลี้ยงนกเขาอาจารย์มานัทอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียน
อยู่บ่อน้ำพุ
บ่อน้ำพุเหมือนกันนะครับก็มาหากันเองครับผมพี่น้องนกหลายโพดผู้ใดที่อยู่แถวนครปฐมนะครับผมเสียดายพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่กับเอ่อ เอ่ออยู่ ภาคอีสานเสียดาย
ส่งมาที่ส่งไม่ได้
ส่งบ่ได้เสียดายมีแต่ผมได้ผู้เดียวอย่าจื้อว่าพระเจ้าอันนี้
เออ
<laughs> เดี๋ยวผมจะมาเอาเอาเอาไปเรื่อยๆครับผมเอาไปแบ่งพี่น้องคือเก่าหั่นล่ะ
เออถ้าอยากได้ก็โทรมาเอาตัวไหน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาหาเอาไปแบ่งให้พี่น้องไปเล่นกันนกเป็นนกป่าภูเขาใช่ไหมที่ต่อมาได้
แต่ว่าตอนนี้ก็มีแถวผม
แถวบ้านตามไร่อ้อยไร่มันอย่างนี้นะ
เออไปท่วมที่ก็ไปไกลๆหน่อย
อ๋อครับผมก็เป็นนกป่าเนาะมันก็บ่ได้ว่าเป็น
ป่าแท้แล้วก็ป่าเถอะ
เออไม่ได้ว่าเป็นเมืองเป็นในเมืองกินข้าวหมาอะไรอย่างนี้นะ
อืมไม่ไม่ไม่
โมแมนนะครับผมพี่น้องก็เป็นป่าตามทั่วไป โอเคครับผมพี่น้องท่านท่านกับซ้ำนี่นะครับผมไว้พ้อกันในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปพร้อมพี่น้องครับผมผมกับอาจารย์มานะไปแล้วมามานัดใช่ไหม ไปแล้วครับผมพ้อกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค